จะโทรพ่อมา เล่นจุดไฟ
จะกดยังไงก็ไม่ได้
เป็นไงครับ เจ้าของเล่นเอง
เป็นไงวันนี้
ชอบค่ะก็ดีใจอะค่ะเพราะว่า จากที่เราแบบยังไงอะเราเริ่มต้นเราไปเพื่อจะให้ได้เครื่องเล่นตัวนี้มาอยู่ที่เชียงใหม่อยู่ที่บ้านหวาย
เราวันนี้เราเล่นเองเลย
แล้วก็เราก็ได้แบบเหน็ดเหนื่อยกับมันมาหลายเดือน
นี่พี่
สำหรับการก่อสร้าง
วันนี้รอบที่ 5แล้วครับผม
รอบที่ห้า
แล้วก็
สนุกมาก
หลังจากนี้เราก็ได้แบบเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ได้เทสได้รันได้ทดสอบอะไรเงี้ย
วันนี้เป็นวันที่เปิดปีนะครับวันนี้
ดีใจ
ใครมาทันก็มานะครับวันนี้แต่ว่ากว่าคลิปนี้จะออกมาไม่ทันแล้ว
โอเค go ครับ go
โอเคครับโอ้
ระวังระวัง
รถทำไมไม่ไปอ่ะไป
They look like a worker. I have to give you something like gold or.
And the second one is the
The distance.
how the distance.
The distance, the longest one is in Wales with 1 kilometer.
Okay, in world.
Then is Tennessee with around 650 meters, and this is the third one with 425.
ตัวที่ยาวสุดก็อยู่ที่เวลนะครับผม รองอันดับ2ของเรา
รถเทนเนสซี600
หรือเปล่าครับ
กว่า
เอา600กว่า
ของเราก็ 400 กว่า
ของเราก็400กว่าเกือบครึ่งกิโลนะครับ
อะไรอีกครับป้า
ยังครับ
เอายังชูสองนิ้ว
พาไปลุย
แล้ววันนี้คุณพ่อหนูไม่ไหนอะลูก
ลุย ลุยกับ
ไปเลยไปเลยโอ้เยแววเต็ม steam เลย
สวัสดีค่ะลูกค้ารบกวนลงชื่อให้หน่อยนะคะ ขอรบกวน ดูประวัติการได้รับวัคซีนหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับผมถ่ายรูปเก็บไว้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะขอรบกวนดูหน่อยนะ โอเคค่ะลูกค้าวัดอุณหภูมิได้เลยจ้า ก็สามารถสั่งอาหารเครื่องดื่มด้านในได้เลยค่ะ
ต้องไง อันดูว่ามันจะเดาใจห้ารอบผมเดาใจบอกแล้วไป อุตส่าห์
ทุกครั้งที่มีการแข่งขันนี่คือจะมีเสื้อแห้ง พูดง่ายๆคือ signature ของตัวผมเลยนะ จะไปแข่งไม่ว่าจะเป็นถ้วยพระราชทานหรือว่า Iron Chef นะครับ
ราคาไว้เท่าไหร่อ่ะ
ตัวนี้เกือบ400-500เลยครับนะครับ
400-500
ถ้าขนาดใหญ่นะครับ ซี่โครงนะฮะอันนี้จะเป็นขนาดใหญ่นะครับแล้วจะมีขนาดนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าให้เลือกถ้ามาคนเดียวก็สามารถสั่งได้ถ้ามา3คน4คนก็สั่งขนาดใหญ่ได้นะครับผม โอเค
ขนาดอิ่มแล้วยังหิว
ง่ายๆแต่สำคัญก็จะสำคัญที่การทำตัวหมูตุ๋นเพื่อความหวาน
ครับไปพร้อมๆกันนี้นะ
ใช่
คำใหญ่
ตักข้างบนก็ได้ครับ เดี๋ยวผม
นี่ ได้ละ เลยนะ
นี่เนาะ
หมูมันนุ่มมาก หอมไหมครับ ไม่ใช่หอมกระเทียม
ของท่านได้แล้วนะคะ เคาน์เตอร์กาแฟค่ะ
อันน้อยไง รถราง
เด้งไปเด้งมา
เราปิ้น
ช่วยด้วย